อยากลองถักเป็นไซส์อื่นบ้างนะคะ แต่ว่าไม่รู้ ว่าการคำนวณเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องคำนวณยังไงนะคะ ดูตามคลิปแล้วไม่รู้จะดูช่วงไหนนะคะ แอมก็เลยทำคลิปสั้นๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะอธิบายวิธีการคำนวณไซส์ ซึ่งแอมจะไม่ได้บอกนะคะว่าจะต้องไซส์ S ต้องขึ้นกี่ห่วง ไซส์ L ต้องขึ้นกี่ห่วง อย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนวัดตามนะคะ วัดตาม เดี๋ยวแอมจะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างไซส์หนึ่งขึ้นมา ไซส์ที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นไซส์รอบอกที่ 29 นิ้ว นะคะ รอบอกที่ 29 นิ้ว ให้วัดตามนี้เลยนะคะ มีรอบอก เท่าไหร่ รอบอกนะคะ รอบอกจะเป็นตรงนี้ รอบอกเท่าไหร่ ไหล่กว้าง ไหล่กว้าง ไหล่กว้างตรงนี้นะคะ วัดจากมุมหัวไหล่ต้นแขนนะคะ มุมหัวไหล่ของเรานะคะ จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ เอากว้างแค่นี้นะคะ ไม่รอบนะ เอาแค่กว้าง เสร็จแล้ววงแขนค่ะ วงแขนจาก กลางหัวไหล่ด้านบนนะคะ วัด รอบเลยก็ได้ ถ้าวัดรอบนะคะ เอาแบบ วัดแบบพอดีเสื้อนะคะ ไม่วัดพอดีแขน วัดแบบพอดีเสื้อ ได้เท่าไหร่หาร2นะคะ ก็จะได้ความยาวช่วงนี้ ถามว่าทำไมไม่วัดตรงลงมาเลย ถ้าวัดตรงลงมาเลยอะค่ะ สายวัดเราจะต้องไปคล้องอยู่ใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะหาจุดนั้นไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้วัดรอบแขนเลยค่ะ วัดรอบวงแขนแล้วล้าง แบบ อย่างนี้ นี่แบบนี้ เห็นไหมคะ ล้างๆว่าสมมติแขนจริงอยู่ประมาณนี้ ลองดูว่าถ้าประมาณเนี้ยโอเคไหม ใส่สบายไหมนะคะ ให้วัดได้ตามนี้ เราก็มาหาร2 สมมุติว่าแอมวัดได้18วัดได้18นะคะ หาร2ก็จะเหลือ9เราก็จดไว้ค่ะ 9 นิ้ว ตรงนี้ 9 นิ้ว วงแขน 9 นิ้วนะแอมยกตัวอย่างอย่างที่บอกนะคะ แอมจะใช้ไซส์อื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย เทียบให้ดูนะคะ ก็คือตรงนี้รอบอกนะคะ รอบอกคือวัดรอบนะคะ วัดรอบอก ตรงนี้ 29 นิ้ว วงแขน กดลงมา 9 นิ้วค่ะ รอบคอ รอบคอตรงนี้ หรือจะวัดเป็นคอกว้างก็ได้ค่ะ ว่าเราอยากได้คอเสื้อของเราเนี่ยกว้างเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะของแอมจะอยู่ที่ 12 นิ้ว 10 ถึง 12 นิ้วนะคะ รอบคอนะคะ รอบคอในที่นี้เนี่ยตัวเลขมีมาเนี่ยประมาณ 12 นิ้ว ก็คือคอจริง อย่างนี้นะคะ คอจริงประมาณนี้ ทีนี้เราก็ถ้าวัดจากคนใส่เลยนะคะ ก็คือให้วัดตรงแบบนี้ วัดเหมือนวัดบ่าค่ะ บ่าคือวัดอย่างนี้ วัดคอคือวัดแบบนี้ เอากะแค่ตรงนี้ว่าอยากได้เท่าไหร่สมมุติว่าอยากได้สัก 7 นิ้ว ไม่เอาไซส์เล็กกว่านี้ เอา 6 นิ้ว คอกว้าง 6 นิ้วค่ะ จดไว้นะคะ คอกว้าง 6 นิ้ว รอบอก 29 ไหล่กว้าง 14 และวงแขน 9 ตามทันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้วัดความยาวค่ะ ตัวเสื้อยาวเท่าไหร่ เท่าไหร่แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่เราหมายความว่าเราก็วัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ กล้องมันแคบ ชึบ อย่างนี้ แล้วก็วัดจากไหล่ลงมาเลยค่ะ จากไหล่ลงมาสักเท่าไหร่ดี อกน่าจะอยู่ประมาณนี้ 12 ใต้อกลงมา เอวน่าจะอยู่สัก 16 17 ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าคนตัวเล็กแล้วอยากทำเป็นครอปสั้นแนะนำว่าจะสัก 15 ประมาณนี้ 15 นะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขนี้นะคะ แอมจะยกตัวอย่างตัวเลขกลุ่มนี้ขึ้นมาคำนวณให้ดู วิธีเริ่มเลยนะคะ ก็คือดูตามคลิป ถักเสื้อประกอบไปด้วยนะ เพราะเอาจริงๆแอมจำตัวเลขทั้งหมดไม่ได้แล้ว โอเค เราจะขึ้นขอบก่อน ขึ้นโซ่ตรงขอบ ขอบนี้จะทำประมาณ 2 นิ้วครึ่งหรือตามพอใจ นะคะ 2 นิ้วครึ่งหรือเท่าที่เราพอใจนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่น้อยไปกว่า 2 นิ้ว 2 นิ้วน่าจะประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ ขึ้นขอบ แล้วก็ถักกลับไปกลับมาตรงนี้นะคะ ให้ได้ความยาวเท่ารอบอก ให้เท่าความยาวรอบอก นะ เท่าความยาวรอบอก พอได้ความยาวรอบอกเสร็จปุ๊บ เราก็เย็บข้าง เย็บข้างตามคลิปเลยนะคะ พอเย็บข้างเสร็จแล้วเราก็ขึ้นตัวเสื้อค่ะ ขึ้นตัวเสื้อตรงนี้นะคะ ให้เอาความยาวของตัวเสื้อนะคะ ก็คือ 15 นิ้ว ความยาวตัวเสื้อนะคะ 15 ลบด้วย วงแขนก็คือ 9ทีนี้เราได้ตัวเลข 6 มานะคะ ก็คือ 15 15 คือความยาวทั้งหมด เดี๋ยวนะความยาวทั้งหมดนี้นะคะ ลบด้วยวงแขนออกไป เราก็จะเหลือช่วงนี้ 6 นี่ เราจะทำช่วงนี้ค่ะ ให้สูงขึ้นมา 6 นิ้ว นะคะ ให้สูงขึ้นมา 6 นิ้ว พอสูงขึ้นมา 6 นิ้วเสร็จปุ๊บ เราก็มาลดวงแขน วงแขนนี้นะคะ วงแขน ให้ ดูตามความพอใจ เท่าไหร่ล่ะ ถึงจะพอใจ คือตัวนี้นะคะ ตรงช่องวงแขนเนี่ย แอมจะลดเข้ามาประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ถึง 2 นิ้ว ทีนี้เนี่ย ให้เราดูจากความพอใจนะคะ ว่าอยากให้มันเว้ามากหรือน้อย แต่ไม่น้อยกว่า 1 นิ้วนะคะ เข้ามาไม่น้อยกว่า 1 นิ้ว ลองวัดดูก็ได้ ลองวัดดูนะคะ อย่างนี้ ถ้าเข้ามา 1 นิ้ว นี่ แขนเราจะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ตัวนี้เนี่ย แอมรอบอกมันใหญ่นะคะ รอบอกมันประมาณ 34 ใช่ ตัวนี้รอบอกประมาณ 33 34 ตัวนี้เข้ามา 2 นิ้วค่ะ ตัวนี้เข้ามา 2 นิ้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าอกเล็กลดน้อยอาจจะลดสัก 1 นิ้ว ถ้าอกใหญ่ขึ้นก็ลดเยอะขึ้น นะคะ หรือถ้าไม่ได้อยากให้มันเว้ามากก็ประมาณ 1 ถึง 1 นิ้วครึ่งประมาณนี้ก็พอ นะคะ แล้วแต่สรีระของแต่ละคน บางคนอยากเว้าเยอะ บางคนไม่อยากจะเว้าเลย ก็ได้นะคะ ตามนี้นะ ส่วนวิธีลดดูตามคลิปเช่นเดิม จำตัวเลขไม่ได้แล้ว แต่ไม่ว่าจะเข้ามาเท่าไหร่นะคะ ให้ลบออกขอบนี้ด้วย สมมุติว่าแอมจะเอาเข้ามา 2 นิ้ว เห็นไหม ตัวนี้เอาเข้ามา 2 นิ้ว ของจริงแอมต้องถักเข้ามาอีกนิ้วหนึ่ง ไม่งงนะคะ จะลดเท่าไหร่บวกอีก 1 นิ้ว ลดเท่าไหร่บวกอีก 1 นิ้วนะคะ เพราะว่าพอเราทำขอบแล้วเนี่ย มันก็จะคืนกลับมา 1 นิ้วเช่นกัน สมมติว่าตัวเล็กนะคะ แอมจะเอาเข้าประมาณข้างละนิ้วครึ่ง แอมก็จะต้อง รอบอก 29 นะคะ เอาแขนเข้านิ้วครึ่ง แอมก็จะต้องถักไปลดวงแขนไปนะคะ ให้ได้ 2 นิ้วครึ่ง นะ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงสังเกตว่าตรงรักแร้กับตรงคอเนี่ย ความต่ำเขาจะใกล้เคียงกัน เห็นไหม จุดที่ลดรักแร้ก็ต้องลดคอไปด้วย วิธีลดอยู่ในคลิป ลดรักแร้ตรงไหน ลดคอไปด้วย อันนี้คืออกกลาง อกกลางคือกว้างเลยค่ะ อกต่ำเลย อกต่ำเลยนะ ถ้าใครอยากได้คอตื้น ให้ต่างจาก รักแร้นะคะ ขึ้นไปประมาณ 2 นิ้ว ขึ้นไปประมาณ 2 นิ้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยลดคอ แต่ถ้าเราคอตื้น ไหล่จะกว้าง นะคะ เพราะว่าเราลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ย ไหล่มันเล็กไม่พอนะคะ ทีนี้ต้องดูให้ balance กันด้วยนะคะ ว่าอยากได้คอตื้นไหล่กว้าง หรือคอลึกไหล่แคบ นะคะ ถ้าจะใส่เป็นเสื้อกั๊ก เช่นถักให้เด็ก ถักใส่กันหนาวนะคะ เราทำเป็นคอลึกๆแบบนี้ได้เลย ช่องแขนกับคอใกล้เคียงกัน ต่างกันได้เล็กน้อยนะคะ ช่องแขนกับคอนี่สังเกตว่าจะเป็นน่าจะแถวเดียวกันเลยแหละ เห็นไหมเนี่ยแถวเดียวกันเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างนะคะที่จะต้องมีสาบอะค่ะ ให้เราเผื่อไว้1นิ้ว ถ้าเราลดคอลึกเกินไปทำยังไง ก็ให้เราเติมสาบขึ้นมาค่ะ ให้เติมสาบขึ้นมาเห็นไหม ให้เขาชิดกันได้ เนี่ย เราตามสาบ เราเติมสาบ <laughs> เติมสาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้สูงกว่านี้ได้จาก1นิ้วเป็น1นิ้วครึ่งก็ได้ คอก็จะตื้นขึ้นแล้วนะคะ ประมาณนี้ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วแหละ ถ้าจะหมดแล้ว ส่วนไซส์เด็กนะคะ แอมไม่มั่นใจว่าไซส์เด็กเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ไซส์เด็กเท่าไหร่ แต่ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย เราไม่จำเป็นต้องลดแขนเยอะหรือไม่ต้องลดแขนเลยก็ยังได้นะคะ ไม่ลดแขนเลยจะเป็นยังไง ไม่ลดแขนเลยก็จะตรงๆขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ตรงๆขึ้นไปแล้วก็เติมสาบเล็กน้อย ก็น่ารักดีแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ คิดว่าไม่น่าจะตกหล่นตรงไหนแหละ ถ้ายังขาดตรงไหนไปคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มให้ค่ะ โอเค